1.5 ล้านเลยเหรอ
1.5 ล้านหาได้หรือเปล่า
โอ้ ตอนนี้มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเท่าไหร่
500จ้ะ
500กว่าจะครบ1.5 ล้าน
รอได้ไหม
รอได้
อีก20 ปีเนาะ
20 ปีเลยเหรอ
เอามีดมาพี่จะพาใจให้ดู
โอ้ยเลือดไหลพรูดูสิดูหน้าเสียวใส
ให้ชมตรู มาเปิดดูใจ
มีวิธีเลือกใหม่ อย่าได้ใจร้อน
โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกขั้นตอน
ขอเตือนย้ำพร่ำวอนวิวาก่อนละพี่จ๋า
สินสอดเท่าใด โปรดได้เอ่ยมา ลดหน่อยนะ ตั้ง1.5 ล้านคงไม่ไหว
สินสอด 1,500หาเมื่อไว
เปร
ฮะ
หาได้หรือเปล่า 1,500
บัดซบ
อ้าวเฮ้ย
น้อยเนี่ย งามหน้ายิ่งนัก มาเกี่ยวพาราสีในอุทยาน
อามันน้องเจ้าคือเนี้ยมันเจ้า
มึงมันใครเนี่ยฮะ
ชื่อไอ้น้อยครับ
มึงชื่อไอ้น้อย มึงรู้หรือเปล่า อุทยานหลวงแห่งนี้เป็นที่หวงห้าม ห้ามไอ้ผู้ใด มาณที่แห่งนี้ อีกอย่างหนึ่งดูมึงมาเกี่ยวพาราสี องค์หญิง รัศมี เป็นที่ชอบ กูหมายปองเอาไว้ซะด้วย ฉะนั้นแล้ว มึงกับกูเนี่ยคงจะเป็นศัตรูกันเป็นแน่
No.
ไอ้น้อย เหตุการณ์นี้มันไม่ค่อยดีแล้วล่ะ เอาอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าแม้นว่าไอ้น้อยเนี่ย คิดถึงหญิงเมื่อไหร่ ก็มาพบหญิงได้ที่นี่นะ
หวังว่าเราทั้งสองคนคงจะได้เจอกันอีก
หญิงจะรอนะ
องค์หญิงแล้วกล้าวหม่อมล่ะ แม่ ช่างสวยเหลือเกิน
นี่อากี้ละมันสั้นเลย
นี่มึงหักดวงใจกูเลยเชียวเหรอ มึงรู้หรือเปล่า พระหลานหลวงเป็นที่ไม้ปองของกู แสนศักดา แต่มึงเนี่ย กลับมาช่วงชิงความรักของกูไปไอ้หนุ่มหน้าอ่อน ฝีมืออย่างมึงเนี่ย หากไม่มาประลองกันดู กูก็อยากจะรู้นะว่าใครจะแพ้ใครชนะเอาอย่างนี้ดีกว่า หากใครชนะแล้วก็ได้ตัวองค์หญิง พระหลานหลวง
ก็ได้ ถ้าคิดว่า ฝีมือท่านแน่ ใช้ความรุนแรง เป็นการต่อรอง เพื่อที่จะแย่งความรัก
โยนเลยไอ้น้อย
ข้าไอ้น้อย ก็มีดีพอที่จะต่อสู้กับท่าน
ลองเลย
กูอยากจะรู้ฝีมือเหมือนกัน ว่ามึงจะเก่งเพียงไหนกันวะ
จัดการเลย ระวังตัวด้วยไอ้น้อย การเลยไอ้น้อย
ฝีมือแค่นี้เองคิดจะมาลองฝีมือกับข้า
จัดการเลยไอ้น้อย จัดการเลย อยู่ทำไม
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นสิ
ใจเย็นไม่ได้แล้ว
มึงบังอาจยิ่งนัก
หัวหมูลาวี นี่คือการสั่งสอนจากข้าไอ้น้อย แต่ถ้าหากท่าน ต้องการที่จะแก้แค้นเมื่อไหร่แล้วก็ มาหาข้าได้เสมอข้าชื่อว่าอ้ายน้อย
ใช่
เป็นหลานของท่านราชครูแสนศักดา ถ้าอยากแก้แค้นตามเข้ามา
ไอ้อ้ายน้อย
ใช่
มึงกล้าดียิ่งนัก มาฟันหน้ากูแสนราวี เรื่องครั้งนี้กูจะกราบทูลองค์เนื้อหัว ให้เอาผิดความกับมึง
กลุ้มใจจริงๆฮะ ไอ้แสนลาวี มึงเป็นอะไรมาวะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
มึงเป็นอะไร
บัดนี้กล้าหม่อมออกตรวจตราภายในบ้าน หัวหมู่แสงราวี
แล้วมันยังไงวะ
คือว่า กล้าหม่อมไปมีเรื่อง
ไปมีเรื่อง
หลาน
รนาเธอเอ้ย
มึงไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาพวกสามล้อหรือรถแท็กซี่
มันไม่ใช่เช่นนั้นพระเจ้าค่ะ
แล้วมันมีเรื่องอะไร
มันมีเรื่อง กับ หลานเขา
มันเป็นใคร
ชื่อว่าอ้ายน้อยพระเจ้าค่ะ
ไอ้น้อย มันเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แล้ว
มันกำลังเติบโตอยู่พระเจ้าค่ะ
กำลังเติบโต แล้วทำไมมึงปล่อยให้มันทำร้ายร่างกายได้ถึงเพียงนี้
ขอเดชะ บัดเดี๋ยวนี้ มันรวบรวมสูงกำลังสักวันหนึ่งมันอาจจะคิดคดทรยศต่อพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
จริงหรือวะ
เป็นความจริงแล้วพระเจ้าค่ะ
มันคิดล้วงคองูเขียวอย่างกู
งูเห่าพระองค์
นั่นแหละ เฮ้ยไอ้แสนลาวี เมื่อมันเป็นลูกหลานของไอ้แสนศักดา กูคิดได้ มันจะต้องอาจจะเป็นสายเลือดของไอ้ศัตรูตัวสำคัญของเราก็ได้ ก็คือไอ้หลวงโจมไง เอาอย่างนี้ มึงพากูไปเลย ไปที่บ้านของไอ้แสนศักดา แล้วอยากรู้ ว่ามึงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ยังไง ให้เป็นนักเลงอันธพาลเช่นนี้ ไปที่บ้านมันเดี๋ยวนี้
อย่างนั้นเชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ ไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยพระเจ้าค่ะ
เริมเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไปดังนี้
พระเจ้าค่ะ
ห้ามหลุดปากเป็นอันขาดนะ
เออ
ห้ามบอกให้ตารู้
ทำไมไงดิ
ว่ามีเรื่องด้วย
ใช่อย่าลืม
ตาจ๋า
อ้าว ไอ้น้อย ไปเที่ยวไหนมาทั้งวันเลยเนี่ย
สวัสดีตา
ไม่ได้ไปเที่ยวเลยตาไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลย
ตาหาตั้งนานไม่เห็นเจอ
แต่ว่าฉันเพิ่งรู้นะฝีมือที่ตา
อย่าบอกไม่ปรับนะ
ไม่บอก
เออไม่ปรับ
ฝีมือที่ตาสอนมาเนี่ยโอ้โหอย่างนี้เลยตาฉันเพิ่งรู้วันนี้ว่ามันมีความดีอย่างนี้นี่เองเอาไว้ป้องกันตัวได้ไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย
เออ ใช่ใช่ เออเออ
หมายความว่ายังไงเดี๋ยวเจ้าน้อยใจเย็นๆค่อยๆพูด ฝีไม้ลายมือที่ตาสอน
คือ ครับตาเพิ่งรู้ว่ามันดีอย่างนี้นี่เองมีไว้ป้องกันตัว
เจ้าเพิ่งจะรู้ เจ้าพูดเหมือนมีรับลมคมในอาจารย์น
ไม่ ครับ
ไอ้น้อยไปเที่ยวไหนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
จริงอะ
ไม่ได้ไปไหนหรอกฝึกอย่างเดียว
ฝึกอย่างเดียว
ฝึกอย่างเดียวครับ
ไม่ได้ไปประลองฝีไม้ลายมือกับใคร
เดมันโตนาเต
สะเดย
ตากีตาสะเดย
อย่าบอกอย่าบอก
ไม่ได้ไปไหนฝึกอย่างเดียวแน่ใจมัน
แน่ใจ แล้วทำไม ไอ้น้อยมาถึงบอกฝีไม้ลายมือที่สอนไปเนี่ย มันเพิ่งรู้ว่าวันนี้สามารถป้องกันตัวเองได้
ก็ฝึกเรื่อยๆฝึกทุกวันไปขยันฝึกไปมันก็เริ่มแข็ง
อะไรแข็ง
เริ่มฮะ
ไอ้น้อย
ฝีมือน่ะ
อ๋อมือไม้แข็ง
ใช่มือไม้มันเริ่มแข็งมันก็ว่องไว
ตาจะบอกอะไรให้นะ ตาเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆจนโต ตารู้ ว่าเจ้าพูดจริงหรือกำลังโกหก บอกความจริงกับตามาดีกว่า ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปจ้ะตาไอ้น้อยไม่ได้ไปไหนเลยจริงไหมวะ บอกตากูดิ
ไม่ได้ไปไหนคืออย่างนี้
คือยังไง
ไอ้น้อยไม่ได้ไปไหน
ใช่ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหนหรอก
แน่ใจ
คืออย่างนี้ตา พอดี
มาใกล้ๆมัน
มันเจอมันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ไปจีบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ไอ้น้อยไปจีบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่
แล้วเป็นยังไง
พอมันจีบกันปุ๊บแล้วมีคนคนหนึ่งเข้ามา เกิดการต่อสู้กันตา สู้สู้สู้
สู้กับไอ้น้อย
ใช่สู้สู้สู้ไอ้คนนั้นมันก็แพ้
แพ้ไอ้น้อย
ใช่ไอ้น้อยมัน
เอา ฝีมือของตา
ใช่ไอ้น้อยมันจะฟันมันก็ไม่ฟันฟันก็ไม่ฟัน ผมก็เลยคว้าดาบจากไอ้น้อยฟันแช่ไป
ฟันแชะเลย
ที่หน้า ครับ
ฟันใครวะ
มันมีชื่อว่าอะไรไอ้ วีวีอะไรนี่แหละ
อะไรวีวีจะรู้กับมึงไหมเนี่ยวีวีเนี่ย
ไอ้ อะไรหรือวีวีอะไรนี่แหละ
ใครวะไอ้วีวีมึงนึกให้ดีนึกให้ดี
ก็แสนราวีนะ
แสนลาวีโธ่
ครับ ทำไมล่ะตา
พี่บอกว่าพี่บอกไง
ฮะ หลานจะได้ไง
ไอ้น้อย
ตา เป็นความจริงตา
ตายแล้วทีเนี้ย
เกิดโอ้ย
เอ็งสร้างเรื่องใหญ่โตขึ้นมาแล้วรู้หรือเปล่าเนี่ย
เกิดโอ้ยตาไปไหน
ไอ้จรุน ไอ้น้อยออกมานี่เลย
ทำไม
ทำไมจ้าตา
ตาจะบอกอะไรให้นะ เอ็งกำลังสร้างเรื่องใหญ่ขึ้นภายในเมือง
เรื่องอะไร
เพื่อนแผ่นดินแสนลาวีเอ็งทั้งสองคนนั้นอยู่ไม่ได้
ทำไม
ตา
ตาจะเล่าความจริงให้ฟัง
จะให้ฉันไปที่ไหนตา
แท้ที่จริงแล้วเจ้านั้นยังมีพ่อมีแม่ อยู่ณที่เมืองไทยใต้ ไอ้จรุน มึงรีบพาไอ้น้อยเดินทางเข้าสู่พื้นแผ่นดินของไทยใต้ไปตามหาพ่อและแม่ให้เจอไป
บับ
ตา
ทำไม
ไอ้น้อย
ไป
ต้องไป
ไม่ไปตาไอ้น้อยจะอยู่กับตา
ตาบอกให้ไป
ตา
ไป
ตา
ไป
ตาจ๋า
มุ่งหน้าไปเร็วๆไป
ไอ้น้อยไม่ไป ตา
ไหน ไหนหลานมึงอยู่ไหน
ทหารดูให้ดีที่สุด
เจ้าข้าเดี๋ยวก้าวกระบองดู
อย่าให้มันหนีไปได้ ว่าไงไอ้ราชครู
ขอเดชะพระยาพระองค์ท่าน บัดเดี๋ยวนี้ไอ้น้อยหลานเกล้ากระหม่อม ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วพระยะค่ะ
สอนลูกสอนหลานให้เป็นนักเลง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ไอ้แบบนี้ มึงก็ผิด แบบนี้สมควรไหม ไอ้แสนละเว
พระเจ้าค่ะ
สมควร ลงโทษแบบไหนวะ
คนเยี่ยงมัน ดูแลลูกหลานไม่ดีปล่อยให้เที่ยวเกะกะระรานชาวบ้าน ลงโทษหลานมันไม่ได้ สมควรจะลงโทษตามันนี่แหละพระเจ้าค่ะ
<laughs> ใช่ มันต้องอย่างนี้สิวะ กูสั่งอะไรไม่ได้สักอย่าง สั่งให้ตัดหัวไอ้หลวงโจม ก็ไม่มีประโยชน์
ประโยชน์
นั่นแหละ สั่งอะไรก็ไม่ได้ มึงฟังให้ดี
พระเจ้าค่ะ
คุมตัวมัน จำคุกตลอดชีวิต
พระองค์
<laughs> ไป
พระองค์
สาสมแล้วที่หลานมึงทำกับกูไว้
น้ำตาตกอกผมต้องเต้น เมื่อมารู้เช่น โชคช้ำ คงเป็นกรรมเก่า ที่เราเคยทำ มันตามมาย้อน เหล่านี้ ผมต้องติดคุก ในห้องสี่เหลี่ยม มองหา คนเยี่ยม ไม่มี
ไป
เขาว่ามี เมียสอง ต้องห้าม ว่ากัน ไปตามโบราณ แต่ผู้ ไม่เชื่อ คือตัวฉัน ขาด ความสุขสันต์ ทั้งสิ้น ครอบครัววุ่นวาย กันเสียนักหนา วุ่นเหมือน พฤษภาง ทมิฬ
เขาว่ามี เมียสอง ต้องห้าม ว่ากัน ไปตามโบราณ แต่ผู้ ไม่เชื่อ คือตัวฉัน ขาด ความสุขสันต์ ทั้งสิ้น ครอบครัววุ่นวาย กันเสียนักหนา วุ่นเหมือน พฤษภาง ทมิฬ
เป็นยังไงบ้างโสระยา ตั้งแต่อยู่กินด้วยกันมา พระองค์ท่านสิทธิชัยประทานเธอให้กับฉัน อยู่ในฐานะผัวบ่าวเมียนาย
ฉันก็มีความสุขจ้ะ นี่ คุณพี่
ว่ายังไง
แต่ทำไมดูสิหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
เธอก็รู้อยู่นี่ ว่าฉันเองไม่ได้มีเธอแค่คนเดียวฉันมีม่านคำพร้อมด้วยวนิดาตอนนี้ท่านเกิดมาอีกคนหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้ม่านคำเองก็ไม่ค่อยสบายมากนักเท่าไหร่ วันนี้ฉันเองไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ฉันว่าจะกลับบ้านแต่ก่อนจะกลับบ้าน ฉันจะไปแวะที่ตลาดเพื่อซื้อของไปฝากลูกแล้วก็ม่านคำสักหน่อยหนึ่งเธอจะไปกับฉันไหม
ไปสิ เธอไปไหนฉันก็ไปที่นั่นแหละ
นี่ไอ้กลมมันไปไหนเนี่ยไอ้กลม
ก็นั่นน่ะสิดูสิ ใส่จะอู้งานแน่นอน
ครับ มีอะไรครับ
นี่ มึงหายไปไหนมาเนี่ย
โอ้ไปไหนมาก็งานมันเยอะครับเมื่อกี้ไปล้างรถครับ
วันนี้กูก็ตั้งใจว่าจะกลับไปหาม่านคำที่บ้านซะหน่อย
ไปหาม่านคำ
แต่ก่อนจะกลับบ้านจะแวะตลาดซื้อของไปฝากลูกด้วย
อ๋อซื้อของไปฝากลูก
มึงจะไปกับกูไหม
ไปครับพอดีผมก็คิดถึงเมียเหมือนกันครับ
อ๋อมึงไปหาเมียมึงใช่ไหมบ้านลูกจะไปด้วยใช่ไหม
ครับไปหาม่านรูดครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวกูล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกัน
เอาแล้วจะไปรถคันไหนล่ะครับ
มีรถด้วยเหรอ
คนรวยขนาดนี้แล้วจะเดินไปเหรอครับทุกวันเขามีทั้งรถมีทั้งเยอะแยะครับ
เอาทุกวันนี้เรามีรถด้วยเหรอเนี่ย
มีครับ
ทำไมกูไม่รู้ว่าเรามีรถ
โอ้โหก็ผมเอาไปซ่อมไว้นะครับเป็น
ถ้าอย่างนั้น
คือ มันไอรถสี่ล้อมัน ขับไม่ได้ครับวันนี้ไปไม่ได้
แล้วเหลือรถอะไร
รถเข็นครับ
โถ่ไอ้เวนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกูเดินไปก็ได้ รีบตามไปก็แล้วกันมึงอะ
ครับแล้ว
มึงตกลงกันเองแล้วกันกูไม่รอแล้ว
คุณนายจะไปด้วยไหมครับ
ก็ไปเดสิผัวฉันไปไหนก็ต้องตามไปที่นั่น
โอ้คุณนายจะไปด้วยเดี๋ยวเอาอย่างนี้
เอายังไงดี
ให้เขาไปรออยู่ที่หน้าประตูเดี๋ยวคุณนายเดี๋ยวขึ้นรถไปกับผม
ฮะ เอ้าฉันต้องรอไปกับแกด้วย
ครับ
แล้วถ้าผัวฉันไปเจออีกคนนึงล่ะ
ผมก็ไม่เป็นไรครับ เขาเป็นเรียกอะไรนะ ปวนเดิม เมียต้น
จ้า
คุณนายเป็นเมียปลายใช่ไหมครับ
ฉันเป็นเมียปลาย
โอ้ก็ เมียต้นกับเมียปลายจริงๆแล้วมันต้องแบ่งกันเนาะ
มันก็ต้องแบ่งกันนะสิดูสิมีเมียสองก็ต้องแบ่งกันให้เท่าๆกันถ้างั้นก็
นี่ยังไม่ได้แบ่ง
ยังไม่ได้แบ่งอะไรสักอย่างดูสิไปแล้วดู
โอ้สิดอกหลวงโจมทำไมใจดำจริงๆเอางี้สมมุติว่าถ้าเรามาแบ่งผมจะแบ่งให้อกหลวงโจม
เฮ้ อุ้ยแบ่งให้ด้วยอุ้ยใจดีนะ
ครับ ถามจริงๆนะครับคุณนายชอบนาน้ำตื้นหรือว่าชอบนาบกนาน้ำลึกครับ
ว่าไง เอาไอ้ลึกๆ
เอาไอ้ลึกๆบอกครับถ้าอย่างนั้นคุณนายเอาไอ้ครึ่งท่อนนี้ไปเนาะ
ฮะ
ครึ่งท่อน
เอาแค่ตรงนี้
ครับ
เหนือเอวมาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ทำไมล่ะ
เหนือเอวมาไม่ได้อันนี้เป็นนาน้ำตื้นครับมันไม่ค่อยมีน้ำครับ
โอ้ยถ้างั้นขอเปลี่ยน
เปลี่ยน
ชอบไอ้ครึ่งครึ่งตื้นๆกลางๆลึกๆหนาๆบางๆยาวๆสั้นๆ
ครึ่งครึ่งกลางกลาง
จ้า
ลึกลึกหนาหนา
จ้า
บางบางสั้นๆสรุปแล้ว
จ้า เอาทั้งหมด
เอาทั้งหมดครับงั้นคุณนายไปอาบน้ำอาบท่านะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันตามผัวฉันไปแล้วรีบไปนะ
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะตามไปครับ
แล้วไปเจอกันที่นู่นเลยนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวผมจะซ้อมเพลงสักหนึ่งเพลงครับพอดีเครื่องเสียงในรถมันเสียครับเดี๋ยวจะขับรถไปมันเปิดเพลงไม่ได้ก็แก๊กก็แก๊กมันแตรตรอดแตรตรอดที่นี่สถานีวิทยุกวส1จังหวัดสุรินทร์ต่อไปนี้ฟังเพลงโอ้เปิดเพลงไม่ได้ เดี๋ยวจะร้องกันตรึมให้ฟังลองดูสักเพลงหนึ่ง แก๊ก ซาวมาครับแก๊กแก๊กแก๊ก เสียงโซ อีลกีอีลกี เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเฮ้ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเฮ้ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยกะบะรำเพยเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มนะกะบะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย เย้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นุ่นเอ๋ยไสนูนวันนูนเอ๋ยนอไสนูนนุ่นเอ๋ยไสนูนวันนูนเอ๋ยว่าไสนูนแม่เนียงปั๊มปอนน้องอ้อยนูนว่าชาบทมเน ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยข้าละเบาะรำเพยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนข้าละเบาะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเน เชิด ยึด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  เฮ้ยเฮ้ย ว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยข้าละเบาะรำเพยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ยข้าละเบาะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย โมเว้ยเรื่มน้องลิเกโม จูบเอ๋ยจำจูบว่าจูบเอ๋ยน้อยจำจูบจูบเอ๋ยจำจูบจูบเอ๋ยว่าจำจูบจำเนียงดอบยุบมันเคยมุกว่านะมนองว่าโอละนายว่านายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยละเอ๋ยนายเอ๋ยว่านายเอ๋ยนายเอ๋ยข้าละเบาะรำเพยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ยข้าละเบาะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ๋ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย เย้เย้เย้ ว่าโอละนายว่านายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยละเอ้ยนายเอ้ยว่านายเอ้ยนายเอ้ยชลบะรำเพยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงเรื่มเนี่ยชลบะเรื่อยเรื่อยว่าเนียงเอ้ยว่าเลิงเรื่มเนี่ย โอ้สรู้เลยสรู้ เดี๋ยววันนี้จะเอารถไปส่งคุณนายไปตลาดซะก่อน
มา ไอ้น้อย ไอ้น้อย
ข้าคงไม่ไหวแล้วเพื่อน
เป็นอะไร
หิวข้าวเนี่ยจะเป็นลมอยู่แล้ว
หิวข้าว ทำยังไงล่ะตอนนี้
ทำไงดีวะ เงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทเลยเพื่อน
ใช่
ไม่รู้จักใครไม่รู้จะไปอาศัยใคร
อาศัยใคร ในเมื่อเราไม่รู้จักใครสักคนอีกอย่างหนึ่ง เราจะนั่งขอทาน มันก็คงเป็นไปไม่ได้ เอาอย่างนี้สิ
มือเท้าเราก็ดี
ใช่
ถ้าหากว่าขอทาน ใครๆก็คงจะดูถูกเรา
ใช่ เอาอย่างนี้
ทำไงดีเพื่อน
เพลงดาบที่เองร่ำเรียนมาไง ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
ที่ตาสอนมางั้นเหรอ
ใช่
เราใช้เพลงดาบรำเพลงดาบ
ใช่
เพื่อที่จะแลกเงิน
ใช่
นำไปซื้อข้าว
ใช่
ก็ได้เพื่อน เราจะได้มีเงินซื้อข้าวกิน แกช่วยเป่าร้องหน่อยให้คนมาดูเยอะๆ
รำไป ที่ตลาดแห่งนี้เดี๋ยวก็มีคนมา คนก็มาจะจับจ่ายซื้อสิ่งของ ก็คงจะเยอะพอจะได้ ค่ากับข้าว
ก่อนอภิปราย เอ่ยปาก ก้มกราบมิตรรัก ทั้งหลาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่